หลายคนอาจจะเจอปัญหาเวลาที่เครื่อง migmag เครื่องตัวเล็กๆแบบนี้ลวดหมดแล้วก็ทำการเปลี่ยนลวดใหม่นะครับ และเจอปัญหาว่าลวดมันกรอนะครับลวดมันกรอก็คือมันดีดนั่นเองดีดจนกรอวันนี้เราจะมาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆทำให้เราเปลี่ยนลวดได้ง่ายมากขึ้นครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อยากจะแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับหลายคนมีเครื่องที่เล็กขนาดนี้นะครับไม่ได้เป็นตู้ใหญ่ที่มีพื้นที่โล่งแล้วก็จะเจอปัญหาอยู่เรื่อยนะครับกับการเปลี่ยนลวดโดยเฉพาะนะครับ ลวดที่เป็นลวดใหม่ๆแบบนี้นะครับก็คือลวดที่เต็มแบบนี้นะครับเวลาทำการเปลี่ยนแล้ว1มันค่อนข้างจะขลุกขลักทุลักทุเลนะครับแล้วก็ลวดมันมักจะดีดนะครับถ้าเผลอปุ๊บมันจะดีดออกมาทันทีนะครับวันนี้เรามาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆว่าจะมีวิธีไหนนะครับผมที่ เราจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับจะให้เห็นภาพก่อนนะครับผมอันนี้คือเครื่องที่ใส่ได้5กิโลเป็นปกตินะครับผมสำหรับนัก DIY ตัวนี้ก็จะคงจะเป็นตัวพระเอกนะครับเวลาที่เราใส่ลวดเข้าไปแล้วนะครับบางคนใส่ลวดเข้าไปแล้วนะครับ จะสังเกตว่าพอเราใส่ลวดเข้าไปแล้วเนี่ยพอเราจะทำงานตรงนี้นะครับก็คือร้อยลวดใส่ใน liner ตัวนี้เนี่ยมันจะใส่ยากมากเพราะพื้นที่ตรงนี้มันเหลือนิดเดียวนะครับ วิธีการใส่ก็คือเราต้องใส่ให้ม้วนลงนะครับผมแล้วก็เข้ามาอย่างนี้มันจะหมุนได้ง่ายกว่ามันจะหมุนแบบนี้นะครับบางคนใส่แบบนี้มันจะเป็นการฝืนนะครับมันจะเป็นการหักนะครับสายมันก็จะหักมันทำให้ฝืดมอเตอร์ก็จะทำงานหนักนะครับดังนั้นใส่แล้วควรใส่ให้เป็นแนวอย่างนี้แล้วก็เข้ามาในเครื่องนะครับให้มันหมุนแบบนี้ก็จะถูกลายนะครับทีนี้ตรงนี้จะเห็นว่า space มีนิดเดียวทำให้ทำงานยากเลยทันทีนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็คือนะครับก็คือเราก็ใช้วิธีการ ใส่ลวดก่อน แล้วก็หนีบลวดนะครับเอาวางข้างนอกใส่ลวดหนีบลวดและค่อยยกลวดขึ้นใส่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับลวดใหม่นะครับมันก็จะเต็ม และมันพร้อมที่จะดีดอยู่ตลอดเวลานะครับผมลวดใหม่ มันก็จะมีรูเล็กๆเอาไว้สำหรับ สอดลวดเข้ามาแล้วก็ล็อกลวดนะครับอันนี้เป็นลวดนะครับยาวาต้านะครับ ER70S6 นะครับ แรงดึง 70,000 ปอนด์นะครับใช้สำหรับ A5.18 คือ Mild Steel นะครับผมขนาด diameter 0.8 น้ำหนัก 5 กิโลนะครับ เราก็จะทำการ ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะลวดใหม่มันมักจะดีดนะครับเราต้องใส่ให้ได้ในแนวแบบนี้นะครับ แนวแบบนี้มันก็จะไหลไปอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะใส่นะครับเราก็ทำการวางแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ลวดรู้สึกว่าลวดมันจะพันกันโอเคออกแล้วนะครับผมเราก็วางอย่างนี้ปุ๊บแล้วใส่ลวดเข้าไปก่อนนะครับ ใส่ลวดเข้าไปก่อน ให้ผ่านแนวตู้นะครับ จนมันเลยไปสักคืบหนึ่งนะครับเลยไปหน้าเครื่องสักคืบหนึ่ง และทำการล็อก เห็นไหมครับเราก็สามารถปล่อยมือได้แล้วค่อยจัดการเอาขึ้น เครื่องนะครับผมเอาขึ้นตัวเครื่อง แบบนี้เราก็จะไม่มีปัญหาในการนะครับในการทำในพื้นที่เล็กๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ถนัดเราก็ทำการนอนเครื่องก็ได้นะครับมันก็ทำงานได้ถนัดมากกว่า นะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับและอย่าลืมนะครับเวลาที่เราใส่ลวดไปแล้วตรง pressure ตรงนี้เราก็ปรับไปสัก2หรือ3ก่อนนะครับเพราะบางคนปัญหาเล็กๆน้อยๆจากการที่หมุน pressure กดลวดน้อยเกินไปทำให้ลวดมันหมุนได้ไม่ดีนะครับ โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ใช้ตู้ migmag อยู่นะครับวันนี้พอแค่นี้ใครมีวิธีใส่ลวดยังไงลองมาคอมเมนต์แล้วก็มาแบ่งปันความรู้กันได้นะครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ